ตอนนี้อยู่กับช่อง
ไว้
VoiceVa
มาแฟมิลี่
Family สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมารีวิว
ผักอบกุ้ง
ผักอบไก่
ผักอบกบ
ผักอบกรอบ
ถูกแล้ว โดยเราจะเปรียบเทียบผักอบกรอบ2ยี่ห้อนะครับยี่ห้อแรกก็คือยี่ห้อตราแม่อีพิมนะครับ
และอีกยี่ห้อนะคะ คือมาจากประเทศจีนค่ะ
ว้าวอยากกินแล้วแกะเลยแกะ
แล้วอยากกินแล้วแกะเลยแกะ
แกะ
เลย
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 แกะ
แกะ
ได้เลย
เลย
เลย
ค่ะ
แกะ
แกะเลย
คัด
เลย
อยากกินแล้วกิน เอวาอยากกินอันไหนคะ
น้องอยากกินอันนี้ค่ะ
พี่วาก็อยากกินตามแม่อีพิมเหมือนกัน
น่าอร่อยเนาะ
อร่อย
แล้วบอกอันนี้ล่ะไม่มีใครอยากกินเลยหรอ
อันนั้นเรายังไม่เห็นข้างใน
อยาก
เทเลยเทเลยครับเทเลย
เทเลยนะ
เทเลย
สองจานหนูก็กิน
กลิ่นหอมมากครับอยากให้เพื่อนๆ
อ้าว
ได้รับกลิ่น
โอ้มีทั้ง
ว้าวมี
ว้าวมีผลไม้ด้วย
ไหนอะไร
ทีนี้เราจะมาเทตาแม่อีพิมนะครับผม
ของแม่อีพิมพ์กัน
แม่อีพิมพิมพ์ที่พาย
นี่ของตาแม่อีพิมนะครับว้าว
โอ้
อุ้ยน่ากินน่ะ
โหน่ากินจัง
อุ้ยหอม
หอม
โอ้ย
หอมหอม
เดี๋ยวพี่เคจะมาลองเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าแม่อีพิมพ์หรือของประเทศจีนอันไหนอร่อยกว่ากันค่ะ เริ่มที่กระเจี๊ยบนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยนะคะ
อินไว้หิวแล้วเนี่ย
อุ้ย ได้เสียงกรอบกรอบเลย
แม่อีพิมพ์นะคะ
<laughs>
ดังจริงอ่ะ
พี่เคว่าอันนี้มันจะรสออกแบบเค็มๆกว่า อันนี้แบบจืดๆหน่อยอะค่ะ
เด็กๆลองกันเลย
ลองอันไหนก็ดีนะ
เนี่ยมัน
อันไหนก็ได้ใช่ไหม
กระเจี๊ยบอีกไว้ลองกระเจี๊ยบไหม
ไม่ชอบ ลองกินก่อนก็ได้
กรอบค่ะ
เดี๋ยวว่าเป็นไงล่ะกระเจี๊ยบ
กรอบมากเลยค่ะ
อร่อย
นี่มาลองชิมนี่ดิคะ
จื ด
จืดลอง
อันนี้เหรอ
ลองไปชิมของอันนู้นทีนี้ของจีนสิ
ของกินเพียงว่าอร่อย ของกินอร่อย
อร่อยกว่า
ใช่ไหมคะจะออกเค็มๆกว่าเนาะ
มันก็เหมือนกันอ่ะ
ของกินดูนัวๆกว่า
แครอทครับผม
<laughs>
นี่จะได้รสชาติผักได้รสชาติของแครอท
เป็นไงคะพี่โต
ของแม่อีพิมนะครับเนี่ย รสชาติผักหรือรสชาติของแครอทเนี่ยจะเหมือนกับแครอทสดอ่ะแต่อันเนี้ยจะได้กลิ่นของเครื่องเทศที่เอามาปรุงหน่อยครับผมชอบอันไหนมากกว่ากันของพี่โต้ชอบของแม่อีพิมมากกว่าเพราะว่ามันได้รสชาติของผักครับ texture ความกรอบเนี่ยมันทำให้เราอยากกินมากขึ้นครับผมมันอินไว้ชอบกินผักไหม
โอเค
ไม่ชอบครับมันแล้วกัน
มันม่วงไหม
มันฝรั่ง
โอ้มันอันนี้โอเค เป็นไง
มันเค็มๆเหมือนแจ็ค
ลองอันนี้ค่ะ
เหมือนแจ็คเลยเหมือนฝรั่งของประเทศจีนอันนี้ เป็นไง
อุ้ยไอ้บ้าเขากินอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่สนใจเลยค่ะตอนนี้เงียบเลย
อร่อย
อันไหนอร่อยกว่ากันคะ
ของอันนี้อร่อยกว่ากันครับอันนี้อร่อยกว่า
มันม่วงค่ะ
มันอร่อยกว่าผักทั่วไปที่กินไหมที่เคยกินไหมหรือว่าไม่ค่อยได้กิน
อร่อยกว่าครับเพราะว่าอันนี้มันเค็มกว่ามันดูนัวๆ
เอวาคิดว่าของแม่อีพิมหรือว่าของจีนเนี่ยอันไหนอร่อยกว่ากันเอวาชอบอันไหน ชอบอันไหน
ชี้เลยไปดู
โอ้อร่อยมากกว่าเหรอชอบกินอันไหนไหนไหนหยิบขึ้นมาสิชอบกินอันไหนเอ่ย
แล้วกินไหนคะกระเจี๊ยบ
เอวาชอบกินกระเจี๊ยบครับผมปกติน้องเอวาไม่กินกระเจี๊ยบนะครับ
เจี๊ยบ
ใช่ใช่ไหมคะ กินแบบไม่หยุดเลยค่ะแบบไม่พูดอะไรเลยค่ะตอนนี้
ยำมี่อย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียวเลย
ก็มียามี
อันนี้อะโวคาโดด้วยนะ
อุ้ยไม่ใช่พี่โต้มันคือแตงปะแตง
มะนาว
ไม่ใช่
แตงกวา
กล้วยด้วย
แตงกวาไหม แตงกวาไหม
กินไม่ออกมันคืออะไรใครรู้คอมเมนต์มาบอกข้างล่างหน่อยนะครับว่ามันคืออะไรผมกินไปแล้วครึ่งนึงอ่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน
อันนี้มันใช่ไหมคะ
มัน
แล้วอร่อยดี
แต่ว่าอันนี้ส้มมากกว่า
กินแครอทละกัน3 2 1กินละ
เอาไหม
เหมือนแครอทสดอันนี้เหรอ
ครับ
อุ้ยเหมือนพิซซ่าเลยค่ะ
กินแครอทได้
อร่อย
ชอบอันนี้
ขนุนก็มีนะขนุนไหมขนุน
อะไรอ่ะ
ขนุน
มันฝรั่งเนี่ยครับเหมือนขนมแจ็คที่
แจ็ค
อร่อยไหม
ขายตามเซเว่นนะครับเหมือนเลย
พี่กีกับน้องเอวาไม่สนใจแล้วค่ะกินอย่างเดียวฟินค่ะ
อ๋อ
ความจริง
ฟิน
อุ้ย
พุทรา
ใช่ กรอบมาก
ไหนฟินทำหน้ายังไง ทำหน้าฟินหน่อย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผักอบกรอบของแม่อีพิมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแบบคร่าวๆนะครับก็อย่างที่เท่าที่เห็นก็จะมีกระเจี๊ยบมีเห็ดหอมนะครับบีทรูทฟักทองแครอทถั่วฝักยาว
ส่วนของประเทศจีนนะคะ กระเจี๊ยบค่ะบีทรูทค่ะกล้วยค่ะ
แตง ไอแตงกวาค่ะพุทรา
ใช่ฟักทอง
มันฝรั่ง
ขนุน
ประมาณนี้ค่ะคร่าวๆ
เพื่อนๆคะอย่าลืมไปซื้อทานกันด้วยนะคะมันมีประโยชน์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้อินไว้กับเอวาทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
แฮ่
เฮ้ อินไว้จะกินแล้วนะครับ